เอะอะมึงก็ปิด เอะอะพวกกูก็ผิดพวกมึงแม่งเน่ากันทั้งกระบวน เจอพวกกูของดิบ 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 ไหนใครจะรับผิดชอบพวกมึงนี่พร้อมกันเงียบกริบฝึกไถจะยังไม่เป็นมึงยังไม่ออก ข้อเท้ากูพลิกจนหายจะตายหามึงยังไม่ออก กูไถทั้งลุกทั้งล้มทั้งตัวทั้งกลัวทั้งปวดข้อศอกที่กูนั้นทำยังมีประโยชน์มากกว่าพวกมึงอีกไอ้พวกกระจอก flip trick มัน flip flow กู flow flip ลอยหน้าลอยตาเหมือนกับขยะเหมือนควันพิษ พวกกูวันเน้นไถพวกมึงอะ
อย่างที่เห็นไปนะครับว่าวันนี้มีปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่นะครับ ก็จริงๆไม่ต้องตกใจหรอกครับ มันเป็นแค่modนะครับ ก็คือผมมีนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ก็คือเป็น นี่ครับไออยู่ไหนเนี่ยนี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ ทุกคนถ้าทุกคนที่เล่นสเก็ตนะครับ ชาวไทยนี่ต้องรู้จักนะครับPreduce พริ้วดีนะครับ ก็จะมี บอร์ดของโปรหลายๆคนเลยครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นของโจเซฟนะครับ ใน อันวิดีโอใหม่เขาเลยครับ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมอ่ะ คืออันนี้คือเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ออกมานะครับ ก็จะมีของฟีฟ่าแล้วก็มีของบิ๊กด้วยนะครับ มีของอ้าว ไม่โหลด <laughs> อันนี้ไม่ใช่ Preduce โอเคครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ดูครับว่ามีตั้งแต่อันเก่าจนถึงอันใหม่เลย นี่อันนี้คือดิบนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษก็คือraw Thai นะครับ อันนี้ดิบมีหลายอันเลยนะครับ แต่ ผมว่าใช้สักอันนี้มียาแก้ปวดด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใครเห็นนะครับ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอข้างโอ้ไม่ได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 ้ครับไม่ได้ครับ ลองไปใช้กันเองนะครับ ลองไปใช้กันเอง โอเคครับ มีตั้งแต่อันเก่าเลยนะครับ ตั้งแต่ปีเก่า โอเคครับ มีเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ไปโหลดได้แล้ว ก็ผมขอขอบคุณคุณสาครด้วยนะครับ เขาเป็นคนทำเจ้า mod ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เป็นคนไทยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ จากชื่อนะครับ สาคร16399อะไรสักอย่างนะครับ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเขาให้แล้วนะครับ แล้วก็ไปโหลดได้เลยนะครับ take แรก โอ้ยอ้าวโห มันมาติด บั๊กโอ้โห จบเลย โอเคครับ ไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวผมป๊อปออกดีกว่ารอบนี้ โอเค สวยงาม Switch frontside flip มาครับ นั้นก็ frontside flip ธรรมดาครับ Switch kick flip เอ้ย ผมทำ switch heel ไปนี่หว่า โอเคครับข้ามมาตรงนี้ครับ half cab flip แล้วก็ nollie heel มานะครับ impossible มาครับ แล้วก็ Smith grind สวยงามครับ ollie ข้ามไอ้กลมๆนี้ไปครับ โอเคครับ แล้วก็ backside kick flip โอเค backside 260อ๋อ nose manual to grind <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะ Blunt to fakie switch manual โอเคครับ ทำไมครับ front board มาครับ switch tail switch tail นี่ทำไม่ง่ายนะครับ แต่ fakie tail นี่ทำไม่ได้เลยครับ Nollie no slide โอเคครับ Nollie switch 5-4 นะครับ yes fakie tail สวยงาม โอเคครับ half cab เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ผมชอบ half cab เมื่อกี้นะครับ fakie kick flip ไปก่อนนะครับ เป็น half cab half cab nose grind แล้วก็ลง 180 นะครับ นี่ก็มีราวให้กระโดดข้าม โอ้ย ได้ <laughs> ได้เฉย แป๊บนึง ผมว่ามันต้องพิสูจน์นะครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างมันก็ได้ ผมว่าผมกระโดดไม่พ้นนะเมื่อกี้ นี่ครับ ผมมาตรงนี้ครับ ผมกระโดดมาครับ แผ่นโจเซฟนี่เห็นเต็มหน้าเต็มตาเลยครับ กระโดดมา แล้วมันไม่มีที่ให้เซตเท้า ollie แล้ว แต่ว่าผมสามารถ โอ้ my gosh นี่เท้า <laughs> โอเคครับ เท้าเข้าไปในเหล็กแล้วครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบ อ๋อ เป็นแบบเอาสเก็ตบอร์ดลอดช่องไปครับ แล้วก็โดดข้ามเหล็กมา นี่นะครับ โอเคครับ สวยงามครับ คือวันนี้ผมมีท่าใหม่มาอวดนะครับ เพิ่งผมได้ไปปลดล็อกมานะครับ ก็คือไปแอบฝึกนิดหน่อยนะครับ ก็คือ back ก็คือไม่ใช่ back side ก็คือ hard flip กับ back side มารวมกันนะครับ hard flip ก็คือการทำอย่างเงี้ย hard flip นะครับ ก็คือ pop shove it กับ kick flip มารวมกันนะ front pop กับ kick flip มารวมกันนะครับ แล้วก็บวกกับ back side 180 นะครับ มันก็จะเกิดเป็น Gogo Crunch ทุยไม่ใช่ครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ไม่รู้ take แรกลงหรือเปล่านะครับ โอ้ ไม่ลงนะครับ เอาใหม่ครับ take สอง take สอง ไม่ลงนะครับ เอาใหม่ครับ take สาม เออ เนี่ยมันก็คืออย่างนี้ แต่จริงๆ มันทำให้สวยกว่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้สวยกว่านี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเรากดปุ่มนี้ไปก่อนเลยนะครับ ให้มันเอี้ยวตัวไปนะครับ แล้วก็เราก็ทำ hard flip แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างดูเร็วไปหน่อยนะครับ กดปุ่มเอี้ยวตัวไปก่อนแล้วเรามาทำ hard flip นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ เฮ้ย เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่ง ผมคิดว่าท่านี้มันค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าไม่ได้ดูจากข้างหลังตัวละครมันแบบเราดูจากแบบข้างหน้าตัวละครนะครับดูครับ ก็คือมันคือ hard flip แหละครับ แต่พอมันมาถึงตรงนี้แล้วครับเราก็แบบเอาเท้าหลังปัดมานะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยนะครับท่านี้ผมชอบ แนะนำให้ลองไปฝึกกันนะครับ สนุกนะครับ กับอีกอันหนึงคือการทำ ledge เป็นทำ hard flip ก่อนแล้วเป็น ledge backside นะครับ ก็คือการ pivot นี่เองนะครับ ก็ยังไงนะครับ hard flip ซึ่งอันนี้มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับ มันแล้วแต่สไตล์นะครับ บางทีผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับ แบบนี้ค่อนข้างจะทำง่ายกว่านะครับ อะไรแบบนี้ครับไม่เมื่อกี้ไม่ติด เนี่ยครับ โอเคครับ สวยงามครับ โอเคครับ นี่ก็คือ backside ไม่ใช่ ทุย พูดผิดอีกแล้ว นี่คือ hard flip backside 180นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างสวยเลยนะท่านี้ ลองไปฝึกกันได้นะครับ back tail to fakie โอ้โห สวยงามครับ เฮ้ยผมอยากจะทำข้ามถังขยะ เอา crooked นะโอ้โหจะทำข้ามถังขยะ yes yes โอ้โห Smith โอเคครับ front side ข้ามมาครับ ซึ่งในเจ้าท่าเมื่อกี้ที่ผมสอนไปนะครับ ถ้าเราทำชำนาญแล้วเราสามารถมาทำกับอุปกรณ์ได้นะครับ ขึ้นอุปกรณ์อะไรแบบนี้ อย่างเช่น hard flip back tail นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ เท่าที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำการ hard flip มาครับ แล้วก็ back tail ไปเลยครับ ลง to fakie หรือยังไงก็ได้ครับ kick flip ขึ้นมา crooked โอเคครับ สวยงาม front side flip switch tray สวยครับ nollie heel back side fakie crooked สวย tray สวยงาม Switch ollie switch front side 360 โอเคครับ ผมว่าผมก็ชอบราวเหล็กตรงนี้นะครับ front board to fakie ไปครับ 270 tail slide yes Feeble เออ วันนี้ผมยังไม่ได้ทำ feeble เลยนะครับ เรียบร้อย Mission complete โอ้โห วืดอย่างแรง blunt slide โอเค สวยงาม switch heel มา ผมลองทำเป็น back feebler ดีกว่า ผมว่ายากนะ อ้าว แต่ก็ทำได้เฉย โอเคครับ ขึ้นมาสวยงาม สวย Nollie Nose Slide ครับ Black Bun ได้อยู่นะครับ เป็น Nollie Heel Nose Slide yes อันนี้ของท่าของเซาเจอ Nollie Front Heel ครับ สวย Switch Tail to Flaky ครับ Back Side ข้ามไปครับ จากนั้นก็ โอเคครับ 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 ได้อยู่ครับ Flaky Tray Switch Back Side Kick Flip ข้ามมา Back Side Flip มา Half Cab ข้ามไปอีกทีนึง <laughs> โอเคครับ อันนี้ค่อนข้างสนุกนะครับ Front Side Oh my god ติด สวย สวยงาม เอ๊ะ ตรงนี้ สวยงามครับ สมิธ ค่อนข้างยากเลยครับ การจะขึ้นไกลตรงนี้ โอเคครับ ได้อยู่ มันต้องกละ มันต้องใช้ บางทีเราคิดว่ามันถึงนะครับ แต่มันไม่ถึงนะบางที โอเค อันนี้ไม่ถึง สวยงาม blunt slide หน่อยมา no เอาเลยครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อาจจะนานนิดหน่อยนะครับคลิปนี้แต่ไม่รู้ว่าจะดูกันจบหรือเปล่ามาถึงตรงนี้ แต่ก็ใครที่ดูจบก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ map นี้เป็น map ใหม่นะครับ วันนี้ที่ผมมาเล่น map ใหม่นะครับ ไม่เชิงรีวิวก็นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีmod แผ่น deck นะครับ เป็นลายกราฟิกของ Preduce นะครับ ก็เป็นแค่ mod นะครับ ไม่ได้มีการร่วมงานอะไรกับเกมนะครับ เป็นแค่ mod นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Preduce ก็แล้วเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ส่วน map ก็เหมือนกันนะครับ ว่าผมก็จะทิ้งไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ก็ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะครับ อย่างเช่นการไปดูสไปเดอร์แมนนะครับ ผมยังต้องหักห้ามใจตัวเองเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ goodbye ครับ good night.